วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงคำถามที่เจอกันบ่อยๆและน่าสนใจมากๆเลยนะครับ เปลี่ยนยางรถยนต์ต้องเปลี่ยนพร้อมกันสี่เส้นจริงหรือไม่ หลายคนนะครับคงสงสัยว่าถ้าจะเปลี่ยนยางทีต้องลงทุนหนักแค่ไหน และมีวิธีไหนบ้างนะครับที่ประหยัดงบและปลอดภัยบ้างครับ อย่าเพิ่งไปไหนนะครับผม คลิปนี้นะครับจะมีคำตอบที่คุณสงสัยพร้อมเคล็ดลับดีๆนะครับที่ช่วยให้คุณดูแลยางได้แบบมืออาชีพเลยครับ จะมีอะไรบ้างนั้นมาติดตามชมกันครับ ทำไมการเปลี่ยนยางถึงสำคัญ ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ต้องมาดูกันว่าการเปลี่ยนยางนะครับถึงสำคัญ ยางรถยนต์นะครับเป็นส่วนเดียวที่สัมผัสกับถนนโดยตรง มันมีผลต่อการควบคุมรถนะครับ การเบรก และรวมถึงความปลอดภัยโดยรวม ถ้ายางของคุณนะครับเสื่อมสภาพไม่ว่าจะเป็นดอกยางสึก เกาะถนนไม่ดี หรือมีรอยแตกร้าวนะครับ ก็อาจเพิ่มความเสี่ยงต่ออุบัติเหตุ ทีนี้นะครับมาถึงคำถามสำคัญที่ว่าเราต้องเปลี่ยนทีเดียวสี่ล้อเลยหรือไม่ หรือเปลี่ยนแค่บางล้อพอการเปลี่ยนยางทั้งสี่ล้อพร้อมกันนะครับ แน่นอนว่าเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดครับ เพราะช่วยให้รถมีความสมดุลที่สุด ดอกยางทุกล้อนะครับเท่ากัน การยึดเกาะถนนดีทุกจุด โดยเฉพาะในรถยนต์ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ หรือ all wheel drive นะครับ ระบบนี้นะครับจะกระจายกำลังเครื่องยนต์ไปที่ล้อทั้งสี่ล้อ ถ้ายางใดสึกหรือเสื่อมสภาพไม่เท่ากันนะครับ อาจทำให้ระบบเสียหายได้ครับ แต่ในรถยนต์ทั่วไปนะครับ เช่น รถขับเคลื่อนล้อหน้า หรือรถขับเคลื่อนล้อหลังนะครับการเปลี่ยนพร้อมกันทั้งสี่ล้ออาจไม่จำเป็นเสมอไปครับ คุณสามารถเปลี่ยนแค่สองล้อที่จำเป็นก่อนก็ได้ แต่มีเงื่อนไขที่ต้องระวังดังนี้ครับ ถ้าคุณนะครับเลือกที่จะเปลี่ยนแค่สองล้อนะครับ มีสิ่งสำคัญที่ต้องรู้ครับ หนึ่งครับ ให้ยางใหม่นะครับไปอยู่ที่ล้อหลังเสมอ เพราะล้อหลังนะครับเป็นตัวช่วยในการทรงตัวของรถ ถ้ายางหลังเสื่อมแล้วคุณเข้าโค้งแรงๆหรือขับรถผ่านถนนเปียก รถอาจเสียการควบคุมได้ง่าย ตรวจสอบยางที่เหลืออยู่ยางที่ไม่ได้เปลี่ยนนะครับควรมีดอกยางที่ยังดีอยู่ ไม่มีรอยแตกร้าวหรือสึกหรอจนเกินไป และอย่าลืมนะครับว่าต้องเลือกยางใหม่ที่ขนาดและรุ่นตรงกับยางเดิม เพื่อไม่ให้เกิดความไม่สมดุลระหว่างทั้งสี่ล้อครับ มีบางสถานการณ์นะครับที่ผมอยากจะแนะนำให้เปลี่ยนทั้งสี่ล้อพร้อมกัน เช่น ถ้ายางรถของคุณนะครับเสื่อมสภาพใกล้เคียงกันทุกล้อ เมื่อคุณใช้รถในเส้นทางที่สมรรถนะยางสำคัญมาก เช่น ขึ้นเขา ทางโค้ง หรือถนนเปียกบ่อยๆ และแน่นอนครับ ถ้าคุณขับรถระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เปลี่ยนพร้อมกันดีที่สุดครับ เพื่อป้องกันระบบขับเคลื่อนเสียหายครับ สรุปง่ายๆนะครับ ถ้าคุณเปลี่ยนยางพร้อมกันทั้งสี่ล้อได้ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดครับ และช่วยให้รถขับขี่ได้สมดุลและปลอดภัยที่สุดครับ แต่ถ้าอยากประหยัดงบนะครับ เปลี่ยนแค่สองล้อที่จำเป็นก่อนก็ได้ โดยยางใหม่นะครับ ต้องอยู่ล้อหลังและตรวจสอบยางที่เหลือให้อยู่ในสภาพดีครับ สุดท้ายนะครับ ก็อย่าลืมดูแลรักษายางรถยนต์ของคุณเป็นประจำ เช่น ตรวจสอบลมยางทุกเดือน เช็คดอกยาง และหมั่นหมุนยางเพื่อให้สึกหรอเท่าๆกันนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ หรือคิดว่ามีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง CassyBank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ